สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ก็มีหลายๆคนที่สงสัยว่าจะต้องจ่ายเงินสมทบมาตรา สี่สิบ กี่บาท ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินสมทบมาตรา สี่สิบ นะคะ ว่าเราจะต้องจ่ายกันกี่บาทถึงจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ นอกจากนี้หลายๆคนก็บอกว่าจ่ายไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนนี้จะต้องจ่ายอีกไหม ถ้าไม่อยากจ่ายจะพลาดเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไหม เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าการจ่ายเงินประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ราคาในตอนนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สามร้อย บาท ซึ่งช่วงนี้รัฐบาลมีการลดราคาให้ด้วยนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลายๆคนจะมีปัญหาด้านการเงินในช่วงนี้ เงินมีน้อยหายากนะคะ ในช่วงโควิดรัฐบาลก็เลยลดราคาให้สำหรับคนที่เลือกแผน เจ็ดสิบ บาท จะจ่ายเพียงแค่ สี่สิบสอง บาท คนที่เลือก หนึ่งร้อย บาท ก็จะเหลือจ่ายแค่ หกสิบ บาท และสำหรับคนที่เลือก สามร้อย บาท ก็จะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ซึ่งจำนวนที่ลดราคาให้นี้นะคะ จะลดให้เป็นระยะเวลา หก เดือนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสี่ นี้ไปจนถึงมกราคม หกห้า นะคะ ดังนั้นถ้าเราไปจ่ายเงิน เพื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบสอง บาท หกสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าเราได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องจ่ายเต็มจำนวน ก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่า มีบางคนบอกว่าทำไมเพื่อนจ่าย เจ็ดสิบ บาท เรามาจ่ายนี่แค่ สี่สิบสอง บาทเราจะได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไหมนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรทราคาที่ทางรัฐบาลเขาช่วยออกให้เรานะคะ ก็คือเราจ่าย สี่สิบสอง บาท ส่วนที่เหลือที่จะเติมให้เต็ม เจ็ดสิบ บาทตรงนั้น รัฐบาลจะออกให้แทนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยอาจจะจ่ายตอนเดือนกรกฎาคมมันก็จะต้องจ่ายเป็นจำนวนเต็ม แต่พอเรามาจ่ายในเดือนสิงหาก็ถือว่าเราโชคดีมากๆ มาจ่ายในเดือนที่รัฐบาลลดให้พอดีนะคะทีนี้มีบางคนถามว่า บางคนน่ะเขาจ่ายไปแล้วเมื่อ เดือนกรกฎาคม เพราะว่าสำหรับคนที่อยู่ใน สิบ จังหวัดแรก แล้วแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายของเดือนสิงหาคมไหมนะคะสำหรับคนที่สมัครมาตรา สี่สิบ เพื่อจะรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ทางรัฐบาลได้กำหนดออกมานะคะว่าผู้ที่จะลงทะเบียนสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินสมทบงวดแรกให้เรียบร้อยภายในระยะเวลาที่เขากำหนด เพราะฉะนั้น เมื่อเราจ่ายเพียงแค่เดือนเดียวคือเดือนแรกที่เราสมัครก็จะถือว่าเราเป็นผู้ประกันตนโดยสมบูรณ์นะคะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่า มสี่สิบ ก็ดีเหมือนกันนะมีสิทธิประโยชน์ดีๆเยอะเลยอย่างเช่นเจ็บป่วยก็มีเงินชดเชยรายได้มีเงินค่าทำศพมีเงินชราภาพหรือใครที่จ่ายแบบสูงสุดเลยคือสามร้อยบาทก็ยังมีค่าเลี้ยงดูบุตรให้อีกนะคะดังนั้นถ้าใครที่คิดว่าอยากต่อก็สามารถจ่ายเงินได้เลยนะคะคือเดือนที่แล้วกรกฎาจ่ายแล้วก็มาจ่ายสิงหาได้เลยแต่คนใหม่ที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดบวกอีก สาม จังหวัดที่เพิ่งจ่ายเดือนนี้ก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ สมัครมาเพื่อจะรอรับเงิน ห้าพัน บาทคิดว่าคงไม่ต่อแล้วก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถือว่าเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์รอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้เลยนะคะสำหรับคนที่คิดว่าจะจ่ายเดือนที่สองมีสอบถามเข้ามาหลายคนว่าเดือนที่แล้วจ่ายวันที่สิบเดือนนี้ต้องจ่ายภายในวันที่สิบไหมแบบนี้ไม่จำเป็นนะคะแค่ขอให้จ่ายให้อยู่ภายในเดือนก็ถือว่าเราจ่ายทุกเดือนปกติแต่สำหรับตรงนี้ก็มีหลายคนที่สอบถามเข้ามาอีกเช่นกันนะคะว่าเราเคยส่งอยู่ประจำ เป็นมาตรา สี่สิบ อยู่แล้วแต่ว่าขาดส่งไปเพราะช่วงที่สถานการณ์โควิดเงินไม่มีไม่ได้ส่งไปจะส่งใหม่ได้ไหมอันนี้นะคะก็สามารถนำเงินไปจ่ายของเดือนสิงหาคมนี้ได้เลยนะคะก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโดยจ่ายเพียงแค่ของเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะไม่จำเป็นต้องไปจ่ายย้อนหลังเช่นเราค้างอยู่สองเดือนสองเดือนนั้นไม่ต้องจ่ายนะคะก็จ่ายแค่ของเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะคะและข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใหม่นะคะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัด เพิ่มเติมก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยาบวกกับสิบหกจังหวัดที่เพิ่งล็อกดาวน์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ตรงนี้ สามารถสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ในกรณีที่เรามีอาชีพอิสระนะคะ ให้รีบไปสมัครได้เลย ไม่ต้องรอจนถึง ยี่สิบสี่ ก็ได้เนาะ เผื่อมีปัญหา เพราะว่าเห็นช่วงนี้เซเว่นก็ระบบล่มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาแวะเซเว่นเข้าไปจ่ายที่เดียวจบเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวพร้อมกับเตรียมเงินไปเท่านั้นนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมช่วยแชร์ออกไป และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ